ครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand ครับวันนี้เรามา ถวาย พระพรนะครับ มีโอ้ช้างมาหลายเชือกเลยวันนี้ผมก็ เช่นเคยครับขี่พี่ แซมมานะครับ แล้วก็มากับน้องๆ
พนักงานลูกจ้างนะครับ
กับน้องโนน้องชื่นน้อง ขวัญพี่บัวครับอยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ควานซิ่งกำลัง แจกหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็มีช้างมา เยอะพอสมควรนะครับมี ช้างงา มี ช้างงามาหลายๆตัวนะครับผม นู่น ก็ใส่เสื้อเหลืองครับวันนี้ แล้วก็มีอ้อยมาบริการ นาโนคิดดีมากเลย แต่พี่ขวัญตัวดำกว่าพี่แซมวะ หัวว่าคัดให้พี่แซมแน่วะหัว ไม่ยอมขัดให้พี่แซมเลยหัวเนี่ย เป๊ปซี่ก็มานะเป๊ปซี่ฝั่งนู้นนะ โอ้โห อลังการงานสร้างครับ อลังการงานช้าง เจอกับ ผู้ชาย
เดี๋ยวกำหนดการนะครับ
แซมสัน
เริ่มแรกนะครับนายรัฐศักดิ์ศรีดีนะครับ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการนะครับจะกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีนะครับ เสร็จแล้วก็จะเชิญประธานในพิธีนะครับวานพานพุ่มทองเงินพร้อมเปิดกลวยเทียนแพนะครับ เสร็จแล้วประธานในพิธีจะพาทุกท่านกล่าวนะครับถวายราชสดุดีนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น
เอ้า
ประธานในพิธีพร้อมหัวหน้าฝ่ายนะครับ
ไอ โซ่ซ้ำนี่มันเอาอยู่วะ
เก็บภาพการลงนามนะครับแล้วให้ทุกท่านหันหลังเตรียมตัวถ่ายรูปนะครับ
ฮะ เออ
หลังจากนั้นเราค่อยมาเก็บภาพอีกทีนึงนะครับใครที่จะลงนามนะครับ
อ๋อ ใส่เส้นซามาบัวพอดีเนาะ สั่งมาใหม่
ขอซักซ้อมหนึ่งรอบนะครับ
อ๋อ
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี วางพานพุ่มทองเงินพร้อมเปิดกลวยเทียนแพ
มีลายเสื้อครับ
เอากลับมาด้วยครับ พอท่านประธานพูดว่า ทรงจิรัติการเชิญเพลงสรรเสริญพระบารมีก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นเลยครับพี่โรจน์
ลูกชายลูกชาย ลูกชายอยู่ฝั่งนู้น
โอเคครับพี่โรจน์อีกเพลงนึงครับ โอเคครับ ก็จะเป็น2เพลงนะครับที่เราจะต้องยืนตรงนะครับเพื่อถวายความเคารพนะครับ
โอ้ สั่งแดงกับพี่มาคุณ ช้างแดงเขาว่าเล่นดินแดงนะครับไม่ใช่ว่า
โอเคไหมครับพร้อมไหมครับ park ช้างพร้อมไหมครับ เราจะเริ่มเลยนะครับ
เรียนประธานลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 2.
โอ้ หินไหม
กิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
อ่ะ
นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เออ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานราชานุญาต
ขอพระราชทานราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียงการเฉลิมพระเกียรติ
และถวายพระพรชัยมงคล
และถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
อภิบาลประทานพร
โอ้โหหินเยอะมาก FC
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่ประสบนิกรชาวไทย ตลอดจิรัติกาล เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
โอ้แมงเยอะมากครับพี่ดู นี่มันบิดบูดบิดเข้าตาหลายครั้งแล้วนี่ โอ้
ลงน้ำด้วยนะครับ
โอ้ โหโอ้แมงเยอะมากครับพี่ดู
พอเสร็จกิจกรรมปลูกต้นไม้แล้วนะครับเราจะมี กิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจนะครับจิตอาสานะครับลงน้ำด้วยนะครับ
นี่มันบิดบูดบิดเข้าตาหลายครั้งแล้วนี่ โอ้ โอ้ โห
พอเสร็จกิจกรรมปลูกต้นไม้แล้วนะครับเราจะมี กิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจนะครับจิตอาสานะครับ
โอ้
ไอ้รูป
เออหินไหม ดี ครับผม ใหญ่อยู่ดี ตอนนี้ช้างกำลังเดินทางกลับครับ เพชรงองแง